สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุน การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากหลังเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายน โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเอง ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายนนั้น ชาวราศีเมถุนจะไม่ได้อยู่นิ่ง เดี๋ยวไปนู่นมานี่ชีพจรลงเท้าเลยทีเดียว จะได้มีโอกาสพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย การงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา จะประสบความสำเร็จคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นฝ่าย marketing ที่จะต้องออกไปหาลูกค้าไป present งานไปนำเสนองาน ก็จะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆนั่นเอง เพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่ง ไปนู่นมานี่โดยตลอดนั่นเอง แม้ว่านั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานก็จะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้คนโดยตลอดนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันยังตีความหมายได้ว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้พบปะกับลูกค้ามากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย ก็หมายความว่าการค้าการขายของท่านนั้นดีมากๆ มือเป็นระวิงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย จากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเอง ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณ รองลงมาก็คือจากไพ่ The Sun นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้แม้กระทั่งเรื่องของสภาพจิตใจของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ถ้าในช่วงที่ผ่านมานั้นมีเรื่องให้คิดให้เครียดบางท่านนั้นเครียดมากถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายน จิตใจของท่านนั้นจะเริ่มผ่อนคลาย จิตใจของท่านนั้นจะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้น มันมีทางออกมีทางแก้ไขนั่นเอง ส่วนท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ เจ็บออดๆแอดแอดทานหยูกทานยาไปหาหมอมาแล้วก็รักษาไม่หายสักที แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายนนั้น ไม่นานนะครับร่างกายของท่านนั้นก็จะเริ่มพักฟื้นและไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับไพ่ The World นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งโชคลาภได้อะไรมาแบบฟลุกๆอย่างไม่คาดฝัน หรือแม้กระทั่งโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ถ้าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภจากไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าเป็นอานิสงส์บุญเก่านั่นเองนะครับ ที่ถึงเวลาแล้วที่เขาจะมามอบให้กับตัวท่าน ก็หมายความว่าเป็นบุญที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมาหลายภพชาติอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น อย่างที่ผมพูดไปว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคและวิบากกรรมทั้งปวงนั้น จะเริ่มเบาบางลง จะเริ่มลดลงนั่นเองนะครับ ต่อไปนี้สิ่งดีๆโชคลาภจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั่นเองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือ ถือว่าเป็นการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนให้สุขสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณจริงๆคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช เช่นเดียวกันว่าไพ่สองใบนี้หมายถึงตัวท่านเองนั้นจะมีเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็ชาวราศีเมถุนนั้นจะมีเซนส์แรงด้วย ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภหรือว่าจะมีอะไรก็ตามแต่ทั้งด้านดีและไม่ดีบางทีจะมาปรากฏในความฝัน หรือว่ามันจะมีเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่ง มาบอกเหตุล่วงหน้าในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็เช่นเดียวกันว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครอง และไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์จะดี เช่นบางท่านที่เปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายนี่นะครับ ก็จะขายดิบขายดี หรือว่าให้เช่าวัตถุมงคล ให้เช่าเครื่องรางของขลังนี่นะฮะ ให้เช่าพระอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามีไพ่ใบนี้ถือว่าดีคนที่ขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกอุปกรณ์การเรียน หนังสือแบบเรียนต่างๆนะครับ รวมไปถึงพวกเครื่องเขียนต่างๆ พวกนี้จะดีนั่นเองนะฮะ ถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ไพ่ใบนี้ยังรวมไปถึงว่าคนที่ทำงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักวิชาการ เป็นนักปราชญ์ คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นเภสัชกร ตัวท่านเองนั้นถ้าเป็นเรื่องการงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น จะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่อยู่ที่อาศัยอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่บางทีบางท่านนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล เช่นเดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปเกี่ยวกับธุระปะปังเกี่ยวกับการงาน เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน เดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้อง อย่างนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ แต่ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นจะโดดเด่นมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมถุนที่ทำงานรับราชการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำงานรับราชการที่อยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มาก เช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรม เป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเป็นนักกฎหมาย หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ในลักษณะแบบนี้จะดีมากๆ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชน งานใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันละเอียดอ่อนมากๆเนี่ยจะดีจริงๆนะครับ ไม่ว่าคนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกต่างๆ ซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆ คนวางโครงข่ายระบบคอมพิวเตอร์ระบบ ไอ ที คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีการเงิน หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบุคคล ที่จะต้องมีการคุมกฎอะไรต่างๆ พวกนี้ ถือว่าดวงการงานด้านนี้จะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนเป็นอย่างยิ่งในช่วงปากหลังของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ Justice ยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีเมถุนนั้น ตัวท่านเองนะครับมีโอกาสที่จะได้ไปติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆ อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะตัดสินใจทำสิ่งใดก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานนะครับ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงพินิจพิจารณาให้ดี ตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจทำอะไรโดยที่ใจร้อนวู่วามไปตามกระแสระวังไว้ด้วยนะครับ จะเกิดข้อผิดพลาด ไพ่ Justice นั้นยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของกฎหมายคดีความอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการขึ้นโรงขึ้นศาลในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องแบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ Justice นั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงความใจร้อนวู่วามไพ่อีกสองใบที่จะต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า นี่คือไพ่ Nine of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบ ถ้ามีไพ่ใบนี้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม จริงๆแล้วบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ดีในการที่จะเป็นนักลงทุนเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ เพียงแต่ว่าการตัดสินใจใดๆของเรานั้น มันต้องละเอียดรอบคอบ แล้วก็อยู่บนเหตุและผลนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นใจร้อนวู่วาม ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะตัดสินใจผิดพลาดขึ้นมานั่นเองนะครับ ไพ่ Nine of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบจะโดดเด่นมากๆผู้ที่เกิดราศีเมถุนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตำรวจเป็นทหารนี่นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุน มีโอกาสเจริญก้าวหน้า มีโอกาสโยกย้ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่ามีโอกาสทางด้านของหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ส่วนไพ่ Nine of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าอริศัตรูคนที่ไม่หวังดี คอยที่จะจ้องจับผิดใส่ร้ายป้ายสี คนที่อิจฉาริษยา ตัวท่านเองนั้นจงระมัดระวังในเรื่องนี้จะทำสิ่งใดก็ตามแต่คิดไว้เสมอว่ามีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่นั่นเองนะครับ อีกไพ่ใบหนึ่งเช่นกันที่จะต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สามดาบ ก็คือความใจร้อนวู่วาม หากว่าตัวท่านเองนั้นใจร้อนวู่วาม มันมีโอกาสนะครับที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ บางทีอยู่ดีๆนะครับ ก็มีคนมาพูดไม่เข้าหูในลักษณะแบบนี้ ถ้าหากว่าเราเองนั้นใจร้อนวู่วาม มันมีโอกาสที่จะประทะอารมณ์ มันมีโอกาสที่จะใช้กำลังกันในลักษณะแบบนี้ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงใจเย็นๆนั่นเองนะครับ พยายามควบคุมอารมณ์ให้ดี ยิ่งใจเย็นได้มากสักเท่าไหร่ ยิ่งจะเป็นผลดีกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าเมื่อมีไพ่จัสติก ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ เขากำลังมาเตือนท่านว่า คิดจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้ จงใจเย็นๆและละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับ มันจะไม่ได้ก่อให้เกิดความผิดพลาดนั่นเองครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สอง นี่คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบ ไพ่ใบนี้นั้นดวงการงานของท่านมีความเจริญก้าวหน้า ดีมากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดี เพียงแต่ว่าในช่วงของปักหลังเดือนมิถุนายนนั้น มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ชาวราศีเมถุนต้องตัดสินใจ ไอ้ตรงนี้แหละนะครับที่ผมบอกว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นต้องคิดให้ดีคิดให้ละเอียดรอบคอบอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากลำบากใจนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกยืนอยู่ตรงจุดใดนั่นเอง ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงพินิจพิจารณาให้ดี เมื่อเราพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล เมื่อได้คำตอบแล้วจงกล้าตัดสินใจ บางครั้งมันอาจจะเจ็บ แต่ว่ามันจะจบระยะยาวแล้ว จะส่งผลด้านดีด้านบวก ต่อผู้ที่เกิดราศีเมถุนอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ มันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีเมถุนต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หก นี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่ม ถ้ามีไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัย ตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้ การเดินการเหิน การขับรถขับราในช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝนด้วยนี่นะครับ ขับรถไม่ควรที่จะขับเร็วจนเกินไป บางทีฝนตกทัศนวิสัยมองเห็นไม่ดีนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็คือเวลาขับรถไปน้ำขังนี่นะฮะ มันมีโอกาสที่จะทำให้รถนั้นเสียหลักได้ ฉะนั้นไม่ควรที่จะขับรถเร็วจนเกินไป และก็ไม่ควรประมาทนั่นเองนะครับ กิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีเมถุนไม่ควรกระทำ เพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกกับตำแหน่งที่สาม สองตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่ บางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนโดยตรง อาจจะเกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่ของท่าน เช่น คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้เป็นต้น อาจจะเกิดอุบัติเหตุด้านใดด้านหนึ่งได้นั่นเอง ดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา แล้วก็มีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช เพราะว่าไพ่สองใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้น มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ด้วยพลานุภาพของไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา แล้วก็ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้น จะไปกดทับการแสดงผลการแสดงอำนาจของไพ่เคราะห์ก็คือไพ่ The Tower ลงได้ค่อนข้างเยอะแทนที่ไพ่ใบนี้จะแสดงผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแสดงผลได้เพียง สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลงได้เยอะแต่เมื่อมีไพ่เคราะห์แล้วทุกครั้งเลยนะครับผมอยากจะแนะนำให้ท่านนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับเช่นผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ควรที่จะหาโอกาสทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้ควรที่จะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาหรืออาจจะทำบุญตามความเชื่อต่างๆของท่านก็ได้เช่นบริจาคเงินบริจาคทรัพย์สร้างสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเมื่อทำบุญเสร็จแล้วควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่แปดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่แปดเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงินคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการค้าการขายการลงทุนต่างๆของท่านนั้นจะได้ผลกำไรจะได้มาซึ่งเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีเงินเข้าจะได้ทรัพย์เข้ามานั่นเองนะครับหลายๆท่านนั้นบอกว่าทำธุรกิจการค้าการขายในช่วงที่ผ่านมามันเงียบฉี่จริงๆนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนมิถุนายนนั้นตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภมีลูกค้ามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับมาซื้อมากขึ้นยอดขายเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะฮะผลกำไรก็จะเพิ่มมากขึ้นตามมานั่นเองถือว่าดีมากๆและนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอาจจะมีโชคลาภด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินรวมไปถึงอาจจะมีโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันเพราะว่าคนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอย่างที่ผมบอกไปว่าโชคลาภที่จะได้มานั้นจะได้มาจากอานิสงส์บุญเก่าสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นได้บริจาคทรัพย์บริจาคทานเมื่อหลายภพชาติที่ผ่านมาจะมาตอบสนองท่านในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับคนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าถ้าเป็นเรื่องความรักของท่านนี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้พบรักมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักนั่นเองนะครับคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่บางทีบางท่านนั้น ความรักของท่านอาจจะตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยโดยที่ไม่ได้แต่งงานอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับพิธีรีตองใดๆแบบนี้เป็นต้นคนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดายังตีความหมายได้ว่าดวงชะตานี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติเมื่อแต่งงานแล้วอาจจะมีการโยกย้ายไปสร้างรกรากอยู่ที่ต่างประเทศไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมผู้คนวัตถุเจริญพัฒนามากกว่าเราในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ คนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนจะเป็นลักษณะอย่างไรคนที่จะเข้ามานี่นะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะอย่างนี้ก็ได้นะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ Nine of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบคนที่เข้ามาจีบมาชอบท่านอาจจะเป็นคนที่มีสีก็หมายความว่าเป็นข้าราชการเป็นตำรวจเป็นทหารในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นความรักด้านไม่ดีก็มีนะไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่สามดาบหมายถึงอกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งเจ็บปวดกับความรักอยู่ๆแฟนก็บอกเลิกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่นะฮะบางทีความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางคู่นั้นอาจจะเดินทางมาถึงทางตันแล้วล่ะนะครับอาจจะมีการจับเข่าคุยกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะเข้าหากันก็แล้วแต่ในที่สุดมันก็เป็นไปไม่ได้มันเหมือนกับว่าแก้วที่มันแตกมันร้าวแล้วนั่นเองนะครับมันยากมากๆเลยที่จะนำมาประสานให้เป็นเนื้อเดียวกันได้แยกทางกันไปสร้างความรักใหม่สร้างครอบครัวใหม่จะดีกว่าไหมให้อิสระซึ่งกันและกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ